จากน้ำตกนางรองที่จังหวัดนครนายกนะครับมาต่อกันที่น้ำตกแม่สาของจังหวัดเชียงใหม่ครับดูเหมือนว่าเรื่องของการห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟมแล้วก็บรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเข้าไปในเขตอุทยานนั้นอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวหลายคนที่ยังไม่ทราบกันนะครับเจ้าหน้าที่เองก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้าใจด้วยเพื่อเป็นการช่วยกันลดปริมาณขยะติดตามจากคุณสมครานเครือบุญครับ
กรุณานักท่องเที่ยว เอากลับคืนถิ่น เพราะว่าเป็นโครงการขยะคืนถิ่นนะครับ ครับน้ำตกห้ามลงเล่นน้ำ ห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าอุทยานนะครับ ขอรบกวนนักท่องเที่ยวช่วย ร่วมมือกับนะครับ เพราะว่าเป็นประโยชน์ของอุทยานของเรานะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อม
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย
ครับ
ชี้แจงทำความเข้าใจและขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวงดนำภาชนะบรรจุอาหารประเภทพลาสติกและโฟมเข้าสู่น้ำตกแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตามประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยบอกว่า น้ำตกแม่สาเป็นน้ำตกที่มีความสวยงามตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก จึงมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาพักผ่อนและศึกษาธรรมชาติ จึงต้องเข้มงวดทั้งด้านรักษาความปลอดภัยและปัญหาขยะ
มีการคัดกรองอยู่ตรง ก่อนจะเข้าน้ำตกแม่สา
ครับ
คือเราจะไม่ให้นำอาหารหรือว่ากล่องโฟมที่เป็นพลาสติกเข้าไปทาน ในข้างในอุทยานนะครับครับ
นี่ นักปฏิกิริยาของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเนี่ยเป็นไงบ้างครับเรื่องของที่เราห้าม
ก็ นักท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่ก็ให้ความร่วมมือนะครับแต่ก็จะมีบางส่วนที่อาจจะ ไม่ได้ตั้งใจนำมานะครับแล้วเราก็ประชาสัมพันธ์ก็อาจจะมี แยก ใส่ภาชนะที่ว่าที่ใช้แล้วกลับมาใช้ได้อีกอย่างเงี้ยครับ
พื้นที่อุทยานนะคะมันเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวค่ะเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ
แต่เราก็ให้ความร่วมมือ
ให้ความร่วมมือดีค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่มา
ค่ะฝากถึงนักท่องเที่ยวทุกคนที่เข้ามาเที่ยวนะคะเวลารับประทานอาหารเสร็จก็ให้เก็บออกมาด้วยค่ะ
เพื่อความสะอาด
ค่ะ ค่ะเพื่อความสะอาดของอุทยานค่ะ
ไม่ต่างจากแหล่งท่องเที่ยวในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอำเภอแม่แตงในพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติศรีลานนาเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ทางอุทยานแห่งชาติเข้มงวดการนำขยะพลาสติกเข้าพื้นที่และจำกัดนักท่องเที่ยวเข้าท่องเที่ยวไม่เกิน600คนต่อวัน
การคัดกรองนะฮะเรื่องของ โรคเรื่องของสุข อนามัยเรื่องของการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมไปถึงเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะต้อง เน้นหนักในเรื่องของการ ขยะต่างๆนะครับหรือว่าอะไรต่างๆเรื่องโฟมเรื่องพลาสติกเรื่องอะไรเนี่ยที่เน้นว่าไม่ให้เอาเข้าอุทยานก็คงจะมีการขยะคืนถิ่นนะครับเข้ามานำออกไปนะครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ออกประกาศเรื่องห้ามนำภาชนะที่ทำด้วยโฟม และบรรจุภัณฑ์พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง เข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติ มีผลตั้งแต่วันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการสงวน อนุรักษ์ คุ้มครองดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศ และเป็นการควบคุมลดปริมาณขยะในอุทยานแห่งชาติ หากผู้ใดฝ่าฝืน มีความผิดตามมาตรา 20 ประกอบมาตรา 47 แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พ.ศ. 2562 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท สมคราน เครือบุญ ThaiPBS รายงาน